สวัสดีครับ รีวิวหนังกับถังป๊อปคอร์น วันนี้ดราม่าฮีโร่ที่ดำเนินเรื่องอืดอาดกับ Unbreakable Unbreakable นั้นเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ปี 2000 ซึ่งมีการนำเสนอที่แปลกใหม่และแหวกแนวมากณสมัยนั้น เทียบกับ X-Men ภาคแรกที่ออกฉายในปีเดียวกัน ก็จะเห็นว่าเป็นแอคชั่นฉูดฉาดตามสไตล์ของหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไป ขณะที่ตัว Unbreakable นั้นมีคอนเซปต์แบบดราม่าไม่หวือหวา เน้นความสมจริง และมองในมุมของซูเปอร์ฮีโร่ นี่เป็นผลงานเรื่องที่ 4 ของ Mnight Shyamalan และเป็นเรื่องที่ 2 ที่สร้างชื่อให้กับผู้กำกับคนนี้ ถัดจาก The Sixth Sense Unbreakable เป็นภาคแรกของหนังไตรภาครถไฟสายตะวันออกที่ 177 ซึ่งประกอบด้วย Unbreakable Split และ Glass ในส่วนของโปรดักชันหนังเรื่องนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ที่ต้องการทำให้ดูสมจริง จึงไม่เน้นภาพและสีที่ฉูดฉาดเหมือนหนังฮีโร่ทั่วไป บวกกับสไตล์การกำกับของ Mnight เอง ซึ่งในยุคนึงเนี่ยเขาถือได้ว่าเป็นเจ้าแห่งหนัง thriller เลยใช้ long take จำนวน มากเพื่อสร้างความอึดอัดให้กับคนดู
Someone left this magazine. Want to take a look at it?
Can I take a look at that one?
Officially be the only survivor of this train wreck. And two, because you didn't break one bone. You don't have a scratch on you.
จนบางคนอาจมองไปว่า Unbreakable เป็นภาพยนตร์ thriller ซึ่งหากมองในเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยมีความเป็นดราม่ามากกว่า แต่ long take ที่พร่ำเพรื่อไม่มีความหมายทำเพื่อกดดันคนดูเท่านั้น เป็นหนึ่งในจุดอ่อนที่สำคัญของหนังเรื่องนี้ ที่ทำให้คนดูเหนื่อยเกินไปที่จะติดตาม
It was this one issue that brought it back for me. Century Comics 117.
รวมทั้งการเล่าเรื่องที่ไม่จำเป็นอีกหลายช็อตยิ่งทำให้การดำเนินเรื่องช้ามาก ซึ่งหากจะพูดว่าเป็นหนังเก่าจึงเล่าเรื่องช้า ก็ขอให้เปรียบเทียบกับ Finding Forrester หรือ Castaway ที่ออกมาในปีเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่าเป็นหนังช้าเหมือนกัน แต่ดูแล้วไม่เหนื่อยเท่า สำหรับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ Unbreakable พูดถึงคนสองคนที่อยู่สุดปลายเชือก นั่นก็เป็นคำสรุปง่ายๆของหนังเรื่องนี้ ข้างหนึ่งก็คืออิไลจา ชายผิวดำผู้ป่วยด้วยโรคร้าย ที่ทำให้กระดูกทั้งตัวของเขาเปราะเหมือนแก้วตั้งแต่เกิด ทุกคนเรียกเขาว่ามิสเตอร์กลาส เขาใช้ชีวิตไปกับการอ่านหนังสือ โดยเฉพาะการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ และใฝ่ฝันถึงวีรบุรุษเหล่านั้นตั้งแต่เด็ก ในขณะที่อีกข้างหนึ่งของปลายเชือก คือเดวิดดัน ชายผิวขาวผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากทางรถไฟสายตะวันออก 177 โดยที่เขาไร้รอยขีดข่วน ชายผู้รอดชีวิตสงสัยในความโชคดีของเขา กระทั่งการได้พบเจอกันของทั้งสอง เป็นจุดเริ่มต้นให้เดวิดครุ่นคิดถึงพลังที่มีในตัว ตัวคอนเซปต์นั้นน่าสนใจเป็นอย่างมาก และมีวิธีการเล่าเรื่องที่ชวนให้ติดตามตัวเดวิดได้ดีในตอนต้น แต่ด้วย long take และความพยายามสร้างความอึดอัดมากจนเกินไป บวกกับการดำเนินเรื่องที่ช้าไปไม่ถึงไหนสักทีทำให้คนดูเหนื่อยเกินไปที่จะติดตาม และพอถึงจุดที่เดวิดจะยอมรับและแสดงพลังตัวเองออกมา บทก็ส่งไปได้ไม่สุด เพราะมีเพียงเหตุการณ์เดียว ซ้ำยังใช้ long shot ไม่มีการดันอารมณ์ทำให้การเปิดตัวครั้งแรกนั้นดูไม่ unbreakable เท่าที่ควร ไม่คุ้มค่าการรอคอยที่ยาวนาน การ balance บทก็ยังไม่ดีพอ เรื่องทั้งหมดถูกพาไปส่งที่เดวิด ขณะที่อีไลจาซึ่งเป็นตัวละครสำคัญของเรื่อง กลับไม่มีการพัฒนา หรือเรื่องราวที่ชัดเจนมากพอ ส่งผลให้บทสรุปตอนท้ายเรื่องดูจงใจจนเกินไป ทางที่ดีควรจะมีหลากหลายเหตุการณ์ที่เดวิดเข้าไปช่วย และค่อยๆลิงก์ไปจนถึงตอนท้ายเรื่อง ส่วนประกอบในอีกหลายประเด็น เช่น ปัญหาระหว่างเดวิดกับภรรยา หรือเรื่องที่เขาจะย้ายไปนิวยอร์ก ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรื่องเลย หากจะบอกว่านี่เป็นปฐมบท ก็ห่างจากภาคถัดไปถึงเกือบ 17 ปี และให้ความรู้สึกตอนดูจบไม่น่าแปลกใจพอ ดูกร่อยเกินไป เทียบผลงาน Twist Ending แบบ Sixth Sense ของ Mnight เองไม่ได้เลย Unbreakable ถือว่าเป็นหนังในยุครุ่งเรืองของ Mnight แต่ก็เทียบชั้นกับ Sixth Sense ได้ยาก เนื้อเรื่องและคอนเซปต์ดูดีมาก แต่การนำเสนอออกมานั้นเป็นจุดอ่อนสำคัญ ความเหนื่อยหน่ายยืดยาดไม่ไปไหนของเรื่อง บวกกับตอนจบที่ไม่สมกับที่เสียเวลาดู เลยทำให้หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากผมเพียงแค่ 4 คะแนน สำหรับรสชาติของป๊อปคอร์นถังนี้ก็เหมือนป๊อปคอร์นที่ค้างคืน ฝืดคอ และเคี้ยวยาก เหนียวเหมือนเคี้ยวโฟม เพราะมีเสียงเอียดอาร์ตรำคาญหูเวลาเคี้ยวตลอดเวลา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ จะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานถังป๊อปคอร์นได้มากเลยนะครับ หากมีคำถามหรือความคิดเห็นก็สามารถบอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ